เฮ้ย อ่ะ อุ้ย อัดคลิปอยู่นะมาสวัสดีทุกคนวันนี้ผมก็ช่องปอร์เช่ชันเนี่ยคือวันนี้เราอยู่ในเกม roblox นี่เองเรื่องปอร์เช่พิมพ์เพราะว่าใหม่ครับน้ำมันจะมีไหมเนี่ยต้องหายไปไหนอะไม่ครับ แล้วปกติมันจะมีไม่ใช่เหรอ เอาหายไปไหนแล้วล่ะ เอา นี่ไง ขึ้นมาแค่อันเดียว เอง มันจะเป็นยังไงอุ้ยมีแบบ เอา พี่เพราะว่า Minecraft เลเวนสเดย์มาได้ไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยแบบนี้ แบบนี้มัน ลองเข้าไปเล่นดูดีกว่า ดูสิ ว่ามันจะเป็นยังไง โหแบตจะหมดและยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราจะมาหาเพชรกันนะทุกคนใน Minecraft เวอร์ชัน Roblox หืม ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ เอางงอ่ะ งงอ่ะ คืออะไรทุกคน โอ้ตายแล้วเกิดใหม่เลยเหรอ อ้าวตายแล้ว จะได้เล่นไหมเนี่ยทุกคน เอาเอา ตายอีกแล้ว จะได้เล่นไหมเนี่ยทุกคน โอ้เปลี่ยนแบบดีกว่าทุกคน เปลี่ยนเฮ้ย แบบนี้อะไรก็ไม่รู้ ตายตลอดเลย แบบนี้ล่ะผู้เล่นเข้าไป สามคน ไม่น่า อันนี้ล่ะ เห็นมันสวยดีอะนะปกมีคนเข้าไปเล่นหนึ่งพันคนเลยเหรอ อุ้ย ยี่ห้าและยี่ห้าเปอร์เซ็นต์แหละ กำลังรอการ ดัง เล่นกดเล่นนะ หือ เหมือนอ้าว ทำไมไม่เหมือนอ่ะ หุ้ย เรามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ต้องซื้อเหรอ กี่บาทเนี่ย สิบสิบเอ็ดบาท ไม่มี Robux อะเราเป็นสายฟรี เอาแล้วมันออกไงอะ คนเนาะ ออกไงอะ reset เหรอ ก็ไม่ได้ โอ้ย เนาะ เปลี่ยน map ดีกว่า โอเคทุกคนนี้ไม่ใช่พิมพ์คำว่า Minecraft Obby มันมีไหมเนี่ย map นี้คืออะไรไม่น่าใช่ศูนย์คนด้วย เอาแล้วตัวนี้มาได้ไงเนี่ย หืเรานี้ Minecraft ยังไง อุ้ยใช่นี่หว่าแต่ว่าผู้เล่นสุดคุณไม่เอาอันนี้ล่ะอันนี้เป็นยังไง น่าใช่นะ น่าจะเหมือนท้องดูดูจากหน้าปกอะท้องฟ้า ก็เหมือนใน Minecraft เลย ก้อนเมฆเป็นสี่เหลี่ยม ไหนดูซิทุกคนจะโดนหลอกไหม ใช่ทุกคนมันใช่มันใช่อะ แล้ว เอาทุกคนหายไปไหนอะ มีเบคอนมาเลยด้วย อุ้ยเหมือนมากเลยอะทุกคนเหมือนมากเลยอะ ทำไมมันเหมือนขนาดนี้เนี่ย อุ้ยได้ดูน้ำดิทุกคน เหมือนไหมครับใส่ resource pack อ้าวโดนน้ำไม่ได้โอ ปึ๊บกระโดดอุ้ย เหมือนมากเลยอะทุกคน คือแบบว่า เหมือนจะจัดอะท้องฟ้ายังเหมือนนะทุกคน อันนี้แบบว่าเอออันนี้มันเหมือนแบบว่า ยกมาเกม Minecraft มาเลยอะทุกคน ดูดิทุกคนเหมือนมากทุกอย่างเป็น Minecraft หมดเลย ยกเว้นตัวเรากับเพื่อน มีเพชร ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมีจุด save ไหมเนี่ย นี่คือจุด save เหรออ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก่ง obby อยู่แล้ว ไม่ใช่เก่ง obby อยู่แล้วอุ้ยเพื่อนตายลงไป แต่อุ้ย easy มากเลยอะอย่าพูดคำว่า พูดอุ้ย easy มากเลยอะ ปอเช่นายอย่าพูดคำว่า easy เดี๋ยวตายนะโอเคโอเคโอเคเจ้าขนมปังขิงเดี๋ยวฉันจะไม่พูด อือเหือ คำว่า easy โหเบ็ดยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เป็นไร อืมนี่มันยกเกมใหม่ครับมาเลยนะเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอมีกี่ด่านเนี่ย โอ้ ไม่มีด่านด้วย โอ้สงสัยต้องต่อ อี พี หน้าแล้วแหละ เพราะแบตยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ เมื่อไหร่จะจบด่านสักทีเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ห้ามโดนกระบองเพชรใช่ไหม ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ยแบตจะหมดแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยโอ้สิบเก้า ต้องรีบเล่นแล้วต้องรีบเล่นแล้ว ปึ๊บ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  อุ้ยแล้ววะเออ โอ้ยไม่น่าพูด easy เลยเป็นยังไงล่ะ ตุยเลย ปึ๊บ ปึ๊บสีอะไร สีแดงไม่ใช่ สีเหลืองใช่ ปึ๊บ สีแดงใช่ไหมโอ้โหไม่ใช่อีก ขี้เกียจดูอ่ะ เว้ย เอา สีเหลืองใช่ไหม สีน้ำเงิน ปึ๊บ เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ กิ่งไม้ ยาตก นี่ขนาดยังไม่ได้พูดคำว่า easy เลยนะเนี่ย หืม ชนะแล้วเหรอ เย่ชนะแล้ว โอเคทุกคนซึ่งวันนี้พี่เชื่อขอลาไปก่อนสำหรับเรียนไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนนะ